แต่ คราวนี้หมูป่าเยอะนะท่านผู้ชม <laughs> ประมาณนี้ แต่มันก็กำลังโผล่เยอะนะ ออกมาผมว่า 2-3 อาทิตย์อ่ะ
ถ้ามันมีฝนมามันออกแล้ว
มันเหมือนมันรอฝนอ่ะ
เนี่ยโอ้ขึ้นเพียบเลยนะลำมันนะ
ขึ้นไหม
ไม่ลำมันนะเพียบเลยหลง
อ๋อ
คือมันขึ้นยาวอ่ะจังหวะที่เรามาไม่ถูก
ดวง
ป้าดวงนี่ผลงานป้าดวง
แมนเอายุกอเดียวกัน
ไหนดูหน่อยสิ
เพราะว่าเนี่ยรุ่นนี้
นี่บ่ละบ่
นี่พอได้อยู่
ป้าดวงเก็บท้องป้าดวงก็เลยลงมาก่อนเพื่อน
มันก็ได้แต่รุ่นนี้แหละ
ของพี่กบเป็นไงอ่ะ
เยอะเลยเต็มอยู่
ไหนอ่ะ
อุ้ยเยอะเลย
เอาโชว์หน่อย
อ๋อนี่แม่นเห็ด
นี่ของพี่กบฮะ
โอ้ยหาเอา
หน่อใหญ่อยู่
งามๆนี่แต่งามเอา
ได้ได้สวยๆ
จาดเท่าไหร่ได้อยู่
ที่จริงเขาจะพาเขามาดีกว่า อันนี้ก็ใช่ ใช่มันเกะกะ เข้าใส่นี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องบองแสบกินเที่ยวทัวร์ก็สำหรับคลิปนี้มาหาหน่อไม้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่แถว
เห็นบ่ เห็นบ้างพวกน้ำ
เขาช่อมะเฟือง
น้ำตัวข้างหลัง
วันนี้ก็แลสมบูรณ์อยู่น้ำฝนตกก็ละ
เขามาสิขาดน้ำ
ตกอยู่ฮะ 2-3 วันเนี่ย หน่อไม้จะเยอะไม่เยอะรอดูแล้วกัน เพราะตอนนี้ มันแห้งทุกเขาอ่ะถ้าฝนไม่มาก็จะยากหน่อยฮะท่านผู้ชม ปีที่แล้วมาตรงนี้ก็ ถือว่าเยอะอยู่ ก็ปลาเห็ดเลยแหละอยู่เนี้ยปลาเห็ดฮะ ก็มาเหมือนเดิม กับ ทีมงานพี่กบ พวกยายๆ <laughs> นี่ยายอรไทยฮะท่านผู้ชมเนี่ย
ลุยลุย
เตรียมของกันอยู่ฮะ ตะดวง
ดีจ้า
นี่ ทางโน้นพี่กบกำลังเตรียมของอยู่ฮะท่านผู้ชม พี่กบ
อ้าวครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาหาหน่อไม้เหมือนเดิมเนาะ
ครับ ครับหาหน่อไม้เหมือนเดิมถ้าโชคดีฟุกก็อาจจะได้เห็ด
ลุ้นเห็ดอยู่
ลุ้นเห็ด
เผื่อมันฟุกมันออกเนาะ
หลง มันหลงฤดูออก
ไม่งั้นก็ปวกตาบก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ปวกตาบปวกตาบก็เป็นหมู่นะ
นี่ เหรอ อยู่นี้ปลาเห็ดโคนที่เรามาหานะท่านผู้ชมเนี่ย
ปีที่แล้วอ่ะที่เราได้เห็ดโคนเยอะ
ปีที่แล้วอ่ะ เยอะเลยเนี่ย ปีที่แล้วเยอะเนี่ยถือว่าเยอะอยู่ก็ เราเดินแต่ฟากนี้เราไม่ได้ไปไง
ๆไม่ได้ไปหาเราดีใจเราได้ก็พอเลย
หลาย 2-3 กะละมังอยู่ เห็ดโคน แต่วันนี้มาก็น้ำมันยังไม่ดีฮะท่านผู้ชมปกติมาเนี่ยคลองนี้น้ำมันไหลแล้วเนาะ
น้ำไหลแล้ว
เนี่ยวันนี้มันมายังแห้งอยู่เลย
ของยายดวงอันไหนอะชมพู
สีชมพู ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
ขึ้นไป
เนี่ยปกติน้ำมันจะเริ่มไหลแล้ว เนี่ยมันแห้งเลยปีนี้ท่านผู้ชมน้ำน้อยมากเลย
ตัวเม็ด
เดี๋ยวเราดูหน่อไม้เราข้างบนนู่นแหละข้างบน เดี๋ยวฟุกเจอเห็ดปวกสัก2 หมู่ 3 หมู่นะพี่กบ
ครับ สัก2 มือ 3 มือโอเคเลยเรา
ไปข้างบน เดี๋ยวเราติดตามกัน ห<laughs> ายากันยุง โอ้ย รอยคนมาหาอยู่นะเนี่ย ทางเขาเดินอยู่
มี
แต่
คนเขาก็มา
คราวนี้หมูป่าเยอะนะท่านผู้ชม <laughs> มีเอาพี่กบ ได้ป่ะ
อ๋อ พอได้ครับพอได้
นี่ข้างบนจะมีฮะท่านผู้ชมข้างล่างมันไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยพอข้างบนพอมี
มีอยู่กอ หน่อสองหน่อ มันสะสมไปเรื่อยนะ
ครับ
นี่แถวนี้ปีที่แล้วโอ้ยยังเยอะ
อย่างเยอะเลย อันนี้เราขึ้นมา
แรงจริงเนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้ที่ไหนก็เหมือนกันนะ
แรงทั่วประเทศเลย ข้าวก็แรง นี่ ข้างในนู่นนะ อ๋อ ก็ยังมองเห็นอีกไง
เอา
เนี่ย
หาหน่อไม้
นู่นข้างในนู่นท่านผู้ชม
หน่อแม่
ใหญ่อยู่ นี่หน่อนางนวล หน่อไร่ข้างล่างนู่นแหละ
อะไรข้างล่าง
นี่กบนี่ พอได้อยู่ หน่อเล็ก ประมาณนี้ แต่มันก็กำลังโผล่เยอะนะ ออกมาผมว่า 2-3 อาทิตย์อ่ะ
ถ้ามันมีฝนมามันออกแล้ว
มันเหมือนมันรอฝนอ่ะ ยังโผล่แค่นี้ สั้นกว่านี้ก็มีนะโผล่ เยอะอยู่นะ รอยอะไรกัด
อะไรครับ
มีลิงด้วยนะเมื่อกี้เจอลิงข้างล่าง โดดลง
กอใหญ่ๆหน่อใหญ่มั้ง
ฮะ
กอใหญ่ๆหน่อใหญ่อะ
ไหน
เห็นไหม เห็นหน่อใหญ่ๆอะ เห็นไหม
มีว่า อ้วน
หรือมันตาย
ตายแล้ว
ตายเหรอ อ๋อนี่เลย
มีข้างในอยู่นอเล็กรู้เหมือนรอยอะไรกัดอ่ะ
โอ้จ้ะ
อยู่ข้างในนู่น มันรอย กระลอกแค่
เราจะได้ แต่มันขึ้นเยอะเลยดูดิลำมันขึ้น
มันขึ้นทางนี้มันขึ้นอยู่
ลำมันขึ้นเลย นี่
ขอหน้าขึ้นไม่ขึ้นเว้ย นู่นข้างบนนู่นน่ะ
ทำไมข้างบนมันแห้ง
เต็มเลยน่ะ อักลากเลย
ทำไมมันแห้ง
ข้างบนนี้ก็แห้งงั้นแหละ ฝนยังไม่มาถึงเลย
มีช่วงนึงที่มันดีนะ
มีไหม ดูกอนี้กบ แต่เหมือนจะขึ้น มันแทงยอดเต็มเลยเนี่ย
ข้างบนมีแต่อันใหญ่ๆ ข้างบนนี้ คนไม่มาหรือว่ามันได้ขึ้นยาวหน่อยใหญ่
ใช่
หรือว่าคนช่วงคนไม่มามันขโมยขึ้น
มาไม่ถึงนี่
ที่เรามามันก็ยาวแล้วใช่ไหม
มันก็ มียาวมีสั้นอย่างนี้ นอเล็กอ่ะ โอ้ นอนนังดิน แข็งนั่นน่ะ แข็งไหม ได้อยู่ น่าขึ้นมากเลยนะตัวนี้ มัน เห็นสักหน่อเลย
กระหนุ่มอยู่นี่แหละ
เหรอ
แต่มันชื้นตัวนี้
อ๋ออาทิตย์ที่ว่า
ที่มา ทานมาอยู่กับหนุ่มนี่แหละ เหมือนมันจะออก
เหมือนจะออก
แต่พอหลังจากนั้นก็ยาวแล้ว พอเรามาอีกก็ไม่ออก เนี่ยโหขึ้นเพียบเลยนะลำมันนะ
ขึ้นไหม
ไม่ลำมันนะเพียบเลยแหนง
อ๋อเนี่ย
คือมันขึ้นยาวอ่ะจังหวะที่เรามาไม่ถูก ดูดิลำมันขึ้น เอ๊ะ มีทุกกอด้วย ว่าเราทำไมมองว่าทำไมมันไม่ขึ้นวะ ต้นใหญ่ๆ น่าจะออก
น่าขึ้นแล้วเต็ม
น่าขึ้นยาก แต่มันก็ขึ้น
มันแทงยอดยาวไปแล้ว
แทงยอดยาว ขึ้นเลย
เนี่ยต้นใหม่ๆแทงยอดยาวไปแล้ว
ดูต้นขาวๆ เริ่มแทงยอดเลย เยอะเลย แต่ละกอ มันใหญ่แหละ
โอ้ยนะ เจ้าอยู่บ้านรุ่นนี่
แมน
แม่นบ่ตน
บัว
สงสัยนะ
เนี่ยท่านผู้ชมลงมาแล้วครับ
ตัวนั้น
แมน
เนี่ย
นี่ดูผลงาน
เป็นที่กันอยู่
ประดวงได้วะประดวง
ป้าดวงนี่ผลงานป้าดวง
แมนเอาอยู่กอเดียวกันอยู่
ไหนดูหน่อยสิ
บอสเอาว่าเนี่ยรุ่นนี้
บ่ละบ่
นี่พอได้อยู่
ป้าดวงเก็บท้องป้าดวงก็เลยลงมาก่อนเพื่อน
มันก็ได้แต่รุ่นนี้แหละ
ของพี่กบเป็นไงอ่ะ
เยอะเลย
ไหนอ่ะ
เต็มอยู่
อุ้ยเยอะเลย
เอาโชว์หน่อย
อ๋อนี่แม่นเห็ดบ่มึงดู
แม่นอยู่เห็นแตะวัน
ว้า
อ๋อของยาย
แม่น
แน
เนี่ยเบื่อเฮ็ดเบื่อ
่ นี่ของพี่กบฮะ
โอ้ยหาเอา
หน่อใหญ่อยู่
งามๆมันก็งาม
ได้
เอา
สวยๆ ยังยายอ่ะ
ได้นอใหญ่
นี่
เด
โอ้
ยายเอาต้นอย่างนี้จ้ะ
ของยายมีแต่หุ่นดีๆ
นี่รุ่นไม่ใหญ่กับ
ยายเอาอย่างนี้แกง
เหรอ
นี่เห็นไหม
อร่อย
อ๋อของพี่กบอวบๆเนี่ยดูของยายดิ
เคยได้เลย
<laughs> ของยายอ
ของคอยก็รุ่นซ้ำก็ย่ายน่ะนั่นตั้งแต่
อ่า โอ้ได้พอแกงอยู่
มุเจ้ามาของสันเนาะ
ได้
มันบ่มี
ย่างกันเนาะ
นี่ฮะผลงานอันนี้
ของคนหานี่ของคนไทยนี่
นี่ของผม
อ๋อของตาแซ่บบ่นี่
พอ ไปเรื่อยๆแหละ
เอาตาแซ่บจังเลยล่ะมีอะไรบุก
ไปเลย
พอได้อยู่ฮะท่านผู้ชมก็
ฮะ
พี่กบ พอยังนี่
พอแล้วมั้ง
พอไหม
อะไรนะ
แกงแจ็คถุงโอแกงหมอน
อืม
หม้อหนึ่งก็น่าจะพออยู่มั้ง
เออแต่อยู่
เออ
มันสั่นละแกง
ใคร โอนมาให้ พี่ฟอง
โอเคฮะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะเอาไปแกงมีออเดอร์อยู่
เขาสิว่ามันกินข้าวหมอ
อืม
ค่ะปรุงกิน
เดี๋ยว นี่ฮะท่านผู้ชมก็สำหรับ ผลงานหน่อไม้วันนี้ก็ได้เอามาแกงนะพี่กบเนาะ
ครับ
เป็นไรบ้าง
นี่เดี๋ยวพี่กบจะชิมก่อน
เป็นรอบ
รสชาติ ของวันนี้ ก็อยากลงเขามายังไงพี่กบ
อืม
นัวไหม
อร่อยหวาน หวานหน่อไม้ หน่อไม้อ่อนมากเลย
ก็ สำหรับ
อืม
หน่อไม้วันนี้ก็ทำออเดอร์เหมือนเดิมเนาะแกงวันนี้แกงประมาณกี่ถุงไม่รู้วันนี้ ประดวง
50
50 ถุงเนาะ
2 2 20 22
50 หรือ 40
อืม
กำลังแพ็คใส่ถุงกันฮะท่านผู้ชมเนี่ย
อืมโอเคโอเค
ก็เราลงมาก็ มีออเดอร์เราก็แกงส่งลูกค้าเขานี่ ถุงใหญ่ๆ ปกติตลาดก็ประมาณกี่บาทเนี่ย
30 40
30แล้วเนาะ อันนี้เท่าไหร่นะ
20 บาท
20 บาท ทำไมขายถูกจัง
อร่อย
พี่กบ
เราหาเองอะ
ขายเอาสังคม
เราหาเองครับหน่อไม้
พอดีละ
หรือว่าหลายอยู่หรอ กระลายกับพ่อกิน
นี่ถ้าลงเช้าแล้วก็ประมาณนี้ถุงนั่นเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ย บอกกินคาบเดียว
น่ากินบ่
คาบเดียวไม่หมดนะเนี่ยผมว่านะ
40ไม่หมดไม่หมดเขายังบอกว่าขายน้อยๆหน่อยเขาบอกว่า
ลูกค้ายังบอกเลยขายน้อยๆหน่อย
กินไม่หมดเขา
แต่ป้าดวงบอกโอ้ อะไรนะ
ขายเอาสังคม
เอาสัก นี่โอ้โหหม้อใหญ่มากวันนี้ เหมือนเดิมว่าหม้อ40แต่วันนี้ก็ประมาณ50กว่าถุง เพราะว่างวดที่แล้วก็ประมาณ60-70เนาะ
ใช่ใช่
ก็เต็มหม้องวดที่แล้วท่านผู้ชมเนี่ยคลิปก่อนหน้านั้น
กว่านี้นิดนึงพอดี นะอันนี้จะเยอะไปนิดนึงมันต้องน้อยกว่านี้นิดนึง
อร่อย
อร่อยหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมหมดเลยตักมาถ้วยหนึ่งหมดเลย
ออกชิม ชิมไปก่อน
พอดีบ่
นี่ กำลังแพ็คกัน ใส่ถุงส่งลูกค้าพรุ่งนี้ก็ วันทำงานก็เอาไปส่งที่โรงงานเลยท่านผู้ชม
3 เม็ด
เป็นหา
เอานี่ซ่อนอ๋อตัดออกก่อนนะ เอาเม็ดเดียวก็ได้ค่อยๆเอาได้ถ้วยแบบนี้นะเป็นตักขึ้น
กระดวง หอมหอมหอมอวยหวยนะ หอมมาก
หอมอวยหวย
ยังไงก็ฝากติดตามฮะช่องบองแสบกินเที่ยวทัวร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะท่านผู้ชม คลิปหน้า จะไปหาอะไรก็รอติดตามกันแล้วกัน
ประมาณนี้มันจะ
ช่วงนี้ก็หน่อไม้กำลังออกแต่มันออกมันเยอะเนาะ พี่กบเนาะ
ครับ
มันขาดฝนฝนทิ้งช่วงก็น้ำไม่มีหน่อไม้ก็ไม่อวบอ่ะมันไม่ได้น้ำเนาะ หน่อไม้ไม่สวยปีนี้ก็พอได้แกงได้กินอยู่
ไม่พอน้ำมันก็จะไม่อ่อน
นั่นก็พอได้แกงได้กินอยู่เนาะปีนี้ ก็ถือโอเคดูเดี๋ยวก็รออีกสักเดือนหนึ่งถ้าไม่ตกยังไงหรือยังไงก็รอติดตามดู เพราะ หน่อไม้มันขึ้นไม่ทันคน
หน่อย
คนเยอะไปหน่อย
กบตาดูเอา
บอกว่ากับซ้ำนี่นะ จังไร มันหลายไหม
กำลังดู
อย่าเอาพริกไหม
ตักใส่ ปริมาณอยู่
มือใหม่มือใหม่ มือใหม่
โอเคฮะท่านผู้ชมไปแล้วฮะท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับมาประดวง
บองแสบกินเที่ยวทัวร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สาวตอง นี่โอ้ย
ใส่ลูกโดดด้วย
ลูกโดดเยอะมากเลย